โอ้ย ดูครับ มันเหนือคำบรรยายครับ มันเหนือคำบรรยายจริงๆครับแม่ๆทุกท่านทุกคน นี่ ดูลูกชายเขาก็มาอ้อนมากอดมาออเซาะคุณแม่ มันเป็นภาพบรรยากาศที่เราไม่อยากให้พลัดพรากจากกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้เรารอแห่นะครับแต่งชุดส่งองค์เครื่อง ให้ลูกๆให้น้องตะวันแม่ขันเงินแม่กำไล วันนี้ ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรอะ ทำอะไร ตะวันน้อย จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แม่ขันได้ทำงานกับ น้องตะวัน เป็นอีกหนึ่งวัน ที่แม่ขัน ได้ทำงานแล้วก็ได้มีความสุขอยู่กับน้องตะวัน ก่อนที่น้องตะวันจะหนีก่อนที่น้องตะวันจะกลับ เชียงใหม่ ดูครับโอ้โห ลูกเอ๋ยจะรับรู้ไหมเนาะว่า จะไม่ได้อยู่กับแม่ขันอีกแล้ว เปลี่ยน อย่างอื่นไม่ได้ อยู่กับช่วงเวลาที่ ทั้งสามแม่ลูกนะฮะได้อยู่ด้วยกัน ครับคนดู แล้วก็ควานเขาก็ มีความสุข พอได้ยินข่าวมา ว่าน้องตะวันครับดูครับ ควานก็ เศร้าเหงาหงอยกันทุกๆคนเลย ทำงานวันนี้ จิตใจ ของควานแล้วก็น้องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เป็น เหมือนเหงาๆซึมๆเศร้าๆยังไงไม่รู้นะ เวลาที่เหลืออยู่ก็เก็บเกี่ยวเอาความสุขเด้อแม่ขัน ลูกตะวันแม่กำไล เก็บเกี่ยวเอาความสุข ทั้งสองทั้งสามเอาไว้ที่อยู่ด้วยกันนานๆเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้เป็นประสบการณ์แล้วก็ เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันนะครับ แม่ขันก็ไม่ยอมทิ้งห่างน้องตะวันได้เลยนะ ดูครับโอ้โห ก็เที่ยว มากอดเที่ยวมายืนกินข้างๆอยู่ใกล้ๆลูกชายตลอด ดูมีหลายเชือกแต่ว่าแม่ขัน แม่กำไล ลูกตะวัน เลือกมาอยู่ด้วยกันทั้งสาม เพื่อนๆเขาก็มี ก็จะอยู่ด้วยกันก็มี คำเมินน้องโพ อีกฝั่งนู้นก็ โจโจ้ นี่โจโจ้อยู่ฝั่งนี้ครับ ขณะที่ยืนรอนะครับยืนรอ เวลา แห่องค์พระ เข้าสู่วัดนะครับ น้องโพก็เก่งซะเหลือเกินนะวันนี้ มาเที่ยวนี้น้องโพเก่งมาก ขึ้นรถนี่ น้ำมันไม่มีเลย พอลงรถนี่ <laughs> โอ้โห น้ำมันไหลเป็นทางเลยนะ โอ้โหเก่งมากเลยลูกชายของควันเอก เขาจะเป็นบ่าวกันแล้ว ฝั่งนี้ก็เด็กชายบุญส่งครับ กับแม่โบวี่ ก็จะกระจายกันอยู่ในตอนนี้นะครับกระจายกันอยู่ ยังไม่ได้เข้ากันนะฮะ ก็คือ เราต้องรอขบวนนะ ตอนนี้ขบวนกำลังจะเริ่มเข้ามานะครับก็มารอขบวนนะครับ มาแต่งตัวรอ ทีมงานของแท้ ทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของแท้เราต้องมารอ ทางเจ้าภาพ เป็นความรัก ในทีมงานของเรานะครับ ขึ้นแล้วแล้ว ขึ้นแล้ว แม่น เดี๋ยวจังหน่อยจะมาหอด
ประมาณทาง30 โลนึงเนาะ แล้วนอน2 ชั่วโมงนี่ตัว
นี่คือพายโจโจ้ของคุณตาไล รอเหมือนกันนะครับ รูปหล่อ ยอด โจโจ้ นะครับ สามแม่ลูกของเขาก็จะเลือกอยู่ที่มุมของเขานะ เขาจะเลือกมุมของเขาเองนะ ปล่อยเอาไว้ก็ไม่มีใครก็ไม่ไปไหน เขาจะอยู่กับลูกของเขาทั้งสาม ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะนึกไม่อยากจะเจอ ในวันที่จากกันเนาะ วันนี้ขอให้มีความสุขทั้งสามเด้อ ขอทำใจให้ได้เด้อแม่ขัน ลูกตะวันน้อยแม่กำไล ขอให้เจ้าทำใจให้ได้ แม้กระทั่งควานเขาก็ยังรักนะครับ เด็กชายตะวันน้อย แม้กระทั่งควานเขาก็ยังรัก ดูดูดูโอ้ยไปเล่นกับแม่โอ้ยดูชุด <laughs> ไปหมดละไปเล่นกับแม่เอา นี่ครับแม่ขันก็ ซะเหลือเกินนะแม่คุณ ลูกไปตรงไหน ก็ตามไปทุกที่ครับ เนาะ ความรักของแม่ที่มีต่อลูก ความรักของเพื่อนที่มีต่อกัน ความสัมพันธ์ อันสวยงาม โอ้ยแม่ขันเอ้ย ครับเวลามีความสุขเอาเต็มที่เคยลูก ครับ เราต้องทำใจให้ได้ครับเวลาเราอยู่ด้วยกันเราต้องมีความสุขครับ ทำใจเลยลูกเอ้ย ดูโอ้โหเสียงคุยกันด้วยคุยกันด้วย คุยกันด้วยครับ โอ้ย คุยอะไรกันอ่ะ โอ้ย ดูครับ มันเหนือคำบรรยายครับ มันเหนือคำบรรยายจริงๆครับแม่ๆทุกท่านทุกคน นี่ ดูลูกชายเขาก็มาอ้อนมากอดมาออเซาะคุณแม่ มันเป็นภาพบรรยากาศที่เราไม่อยากให้พลัดพรากจากกันเลย เป็นภาพบรรยากาศที่สวยหรูสวยสดอันงดงามมากๆโอ้โห แค่นี้เองอ่ะ ลูกชายหันไปโน่นแม่ขันก็ร้องเรียกแล้ว แล้ววันที่ลูกชายไม่อยู่ด้วยอ่ะแม่ขันจะร้องขนาดไหนอ่ะ โอ้ยเนาะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม